อ่าเอาเลยนะครับผมโยหายสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะวันนี้ผมอยู่กับ Crazy Craft เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านไปดูในนรกกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง game mode <laughs> game mode หนึ่งโอเค ลองไปในนรกกันเลยดีกว่าครับผมอ่าอ่าอ่า obsidian กูอยู่ไหนวะอ่า หาไม่เจอครับผมทำเนียน <laughs> ทำเนียนแป๊บโอเค ต่อไปให้หาไฟแช็กครับผมนะจ๊ะโอเคนะครับผมทำแม่ม เออเออ บางครั้งในนรกอาจจะมีปีศาจใหม่ๆบ้างก็ได้นะครับผมมันไม่แน่เลยนะครับ อืม ทำหน้าเพลียๆนะครับผมโอเค นะเรียบร้อยนะครับผมลองไปดูในนรกครับผม เออนานเว้ย คอมใครวะกระตุก <laughs> คอมใครวะนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเกิดตรงนี้เลยเหรอโอ้ my gosh โอ้ my gosh เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาเกิดตรงที่นี่มันมีตัว blaze เลยนะครับ ไม่ได้เลยครับผม แม่งประตูกูถึงหน้านี่เลย ดีแม่งไม่ไปเกิดตรงล่างนี่ครับผม เออ มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ อ้อก็ตกไว้ get the fuck out of there ลงไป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 เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมดาบเพชฌฆาตของผมอยู่ไหน เอออยู่ไหนวะ ไม่เป็นไรเอาดาบเพชฌฆาตมาครับผมเอานี้มาด้วย <laughs> มึงมันแน่คราวนี้ครับผม เออลองไปหาดูดีกว่าครับผมว่ามีตัวอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับหลังจากที่ดูแล้วไม่น่ามีครับผมจะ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 โอ้ <laughs> ตกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับผมวันนี้อาจวันนี้ผมอาจจะพูดไม่สนุกเท่าไหร่นะผมบอกว่าวันนี้เพลียนิดหน่อยครับผม กลับจากโรงเรียนมาหนึ่งทุ่ม กลับ <laughs> จากโรงเรียนมาหนึ่งทุ่ม คือตานี่จะติดกันอยู่แล้วผม cast ไปนี่แบบหืมกูแม่งไม่ได้มองจอครับผมตอนนี้กูมองแต่แป้นพิมพ์นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังโดนแป้นพิมพ์สะกดรอยนะครับผม <laughs> กำลังโดนแป้นพิมพ์สะกดนะผมเออตอนนี้ถ้ามึงพิมพ์คำว่า B A D bed เนี่ยมันจะแปลว่าเตียงเตียงปุ๊บมันต้องไปหลับครับผมไม่ได้ครับผมผมไปนอนแล้วบ๊ายบายทุยนะผมโอเคนะครับเราเล่นนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เราให้ทำการรีบหาตัวอะไรใหม่ๆครับผมไม่งั้นเราจะออกไปจากโลกนี้แล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากที่ทุกท่านสังเกตดูครับผมไม่ได้มีตัวอะไรเพิ่มเลยครับผมนอกจากมี chest เนี่ย ไม่ <laughs> ได้มีตัวอะไรเพิ่มจริงด้วยไม่ได้มีจริงๆด้วยครับผม แหมจริงๆแล้วมันเพิ่มกล่องมาตั้งแต่ตอนไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับผม อืม แล้วมึงมีอะไรให้กูรู้บ้างวะ <laughs> นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่านี่มึงรู้เหี้ยอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าจริงๆผมรู้นะครับผมรู้ว่าเกมนี้กดเข้ายังไงทุย แหมอันนี้ใครๆก็รู้ครับผมก็กดเข้าไปที่ตัวเกมนะจ๊ะแล้วก็กด login นะครับผมกด login ปุ๊บครับผมก็กด logout นะครับไม่ต้องเล่นกันพอดีนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ไปดูครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ปีศาจตัวใหม่ไม่มีนะครับ เย็ดแม่ขี้โม้ผมนะครับผมโอเคนะผมจะทำการเสกออกมาเลยดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ หรือว่าผมเสกให้ดูแล้ววะ เมื่อคลิปก่อน เมื่อสมัยกรุงศรียังไม่ตุยอ่ะเคซีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมี เค เอฟ ซี ด้วยเหรอวะ Oh my gosh เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เค เอฟ ซี มีอะไรมี M มี เอ็ม เอ็ม เอ็น คุกกี้ไอ้ย่ามี เอ็ม เอ็ม เอ็น ด้วยครับผม ทุกท่านเคยกินขนมหรือเปล่าครับเป็นขนมที่เป็นช็อกโกแลตครับผมที่ขายตามเซเว่นนะแพงนะผมแพงนะ กิน เค เอฟ ซี ก่อนได้ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเติมพลังด้วย เค เอฟ ซี จ้า มาเลยหนูจะกิน เค เอฟ ซี ครับผมตอนนี้จุด spawn ของเบสนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิน เค เอฟ ซี กิน เค เอฟ ซี กิน เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อาจารย์เป็นไงแรงชิมิจุบจุบเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อโหกู โอเคโอเคนะครับผม เผอิญกดทันนะโอ้ย เกือบตัวอุ่นนะครับผม โอ้โหกูไม่น่ากระโดดอะไรโง่ๆเลยครับผม บอกมึงนี่ก็ควาย เจอนี่แบบนี้จะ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 โอเค เนี่ยรุนแรงใช่เปล่าอาจอนัดเดียวจอดเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนอกจากมีเค เค เอฟ ซี กินเคนตูรี่อ่า fried chicken นะผม fried นะไอ้ fried chicken ทุยเดี๋ยว Fire Demon อ้าว my bitch เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี Fire Demon ด้วยครับผมเออจะจะตายโหงละ นะผมไม่ได้นะ Fire Demon อยู่ไหนวะ เฮ้ยปีศาจไฟครับผม มีได้เลยนะมีได้นั่นนั่นนั่นไงโอ้โห โอ้โห โอ้โหเจอแล้วครับผมตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะเออโอ้โหแรง แรงเนี่ยเออจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็สนุหมดละจะโอเคเราได้แท่ง brush breath breath love ทุยนะผมล้อ ล้อเล่นนะผมมันให้มัน drop best มานะผม เกมหมดศูนย์โอเคนะเราจะลองกิน M M M ดูครับผม โอ้โหอิ่มเลยทีเดียวเนี่ย มีได้เลยมีได้เลยนะผมตอนนี้ธนูเอ้ยก็ธนูกูก็ไม่ได้หมดนะ แล้วทำไมกูยิงไม่ได้ตะกี้วะ จะจะเอ้ย มึงยิงอะไรให้มันแม่นๆหน่อยได้ป่าวะ นะครับโอเคผมใส่ game mode หนึ่งแล้วนะครับผมแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรที่แบบ อาร์มอาร์มไม่ใช่ครับผมมี มีตัวอะไรที่แบบยังน่าที่แบบน่าสนใจ lava creeper ผมไม่ lava creeper ผมยังไม่เคยเห็นนะ เอ้า you so cute เดี๋ยวลองดูอ้าวก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนี่ครับผมกิน เค เอฟ ซี กิน เค เอฟ ซี แป๊บนะเปิด game mode หนึ่งครับผมวันนี้ออกนะฮะ ไปดูตัวอื่นตัว Blaze โอเคเรามีหมดแล้วตัว Witch มีแล้วครับผม sheep fucking sheep god damn sheep โอ้ sheep หายโอ้ไม่ใช่ครับผมคนละ sheep <laughs> ขอไปนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวผมเอาเอาตัวอะไรแอมนีเซียเปิดมาแล้วเฮ้ยเดนเนอร์โบนมันเป็นตัวแล้วผม เดนเนอร์โบนอ๋อตัวนี้นี่เองครับผมผมผมไม่รู้นะเนี่ยโอเคนะฮะจะจะจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ได้เว้ย อะไรจะไฟเหรอโอเคครับผม เฮ้ยกูก็เปิด game mode อยู่แล้วนะครับผมโอเคนะตอนนี้ลาตัวอะไรนักหนา Fire Demon เจอแล้วครับผมอันนี้นะ Herobrine ไม่เจอครับผม Creeper Ninja เจอแล้วครับผม Notch Notch ยังไม่เจอนะครับ Slender Man เฮ้ย Slender Man มี Slender มี Sonic ด้วยเหรอเจ้าเม่นสายฟ้า Trollface เจอแล้วครับผม Sonic Graphic เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ อ๋อ อันนี้เจอแล้วครับผม ไม่ได้เลยนะ อืม อึด อึด อึดจุง นะ เอาฮีโร่บาโอ้โห เป็นบอสพร้อมจะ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  ดาบผมแรง โอ้เดี๋ยวมึง ธนูกูยิงไม่ได้ มัน มัน drop อะไรไหมให้ผมครับผม name tag เพื่อ โอ้ย อันนี้ได้เพชรมาแล้วผมฮีโร่บายนอชนอชนี่เป็นคนสร้างเกมนะผมเป็นคนสร้างเกม Minecraft ขึ้นมาเลยนะครับ มีนอชด้วยนะผมน็อตน็อตน็อตทุย <laughs> คนละน็อตนะครับผม โอเคครับผม อันนี้อะไร Slender Man Oh my gosh มาตี Slender Man กันเลยดีกว่าจะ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 ตกลาวาไปซะ ตกลาวาไปซะเออโอเคนะผม มาตีกันหนึ่งหนึ่งโอเคนะครับ นี่ก็ได้ Ender Pearl มานะครับผมโซนิกอ๋อโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้า โซนิก oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซนิกอาจจะโหดก็เป็นได้ครับผมไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตีผมตีโซนิกตกลาวาก่อน อะจะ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  This is Spartan อ้อโอ้โห มึงนี่อึดแท้โซนิก <laughs> มีโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่านผมอ่ะ อันนี้อะไรอุ้ยโซนิกรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นสีทอง โอ้โห อึดด้วยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูได้ยินเสียง fucking Slender Man นะผม ไป เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เสียง Goddamn Slender เหรอครับ ไม่น่าใช่ครับผม ทิ้งไปนะ ทิ้งไป เราตีมันตกลาวาไปแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ลดแล้วก็ไม่ตายสักทีเนี่ย เออ ทิ้งไปก่อนครับผม เอาตัวที่มันใช้ได้เนี้ยอยู่ไหน อยู่ไหน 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 <laughs> อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เออ อัน อันนี้มันเสกอะ เฮ้ย กูลืมว่าผมโอเคนะ อันนี้เนี่ยผม ไม่ได้เลยเนี่ย มัมมี่ เฮ้ย ผมยังไม่เคยเห็นมัมมี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาถึงโซนิก Troll Creeper Water Creeper เจอแล้วครับผม Lava Creeper เจอแล้วนะ Girl Zombie เจอแล้วครับผม นี่อะไรอะโซเวตซอมบี้ ผมว่าผมก็เคยคงเคยเจอละว่าแล้วนะครับผม ไป เนี่ย อันนี้เจอแล้วนะครับผม เอา อันนี้นอชเจอหมดแล้วครับผม Girl Zombie ครับผม มัมมี่ เอามัมมี่ครับผม มัมมี่ อันนี้อะไรอะเจ็บเจอแล้วครับผม อันนี้อะไร ตัวบะตัวบ้าอะไรไม่รู้ครับผม อันนี้เจอแล้วครับ เทลดอเจอแล้วครับผม เฮ้ยหรือว่ายังไม่เจอวะ เจอแล้วนะครับ เทลดอนะฮะ เจอแล้วครับผม อันนี้เจฟเดอะคิลเลอร์ครับผม robot เจอแล้วนะ Rainbow อุ้ย Rainbow ตระกูล Rainbow เรายังไม่เคยเจอครับผม มัมมี่ <laughs> Goddamn มัมมี่ เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ มึงไม่ มึงไม่ลงทุนเหรอเนี่ยนี่ครับผมอันตัวนี้เราเจอกันแล้วเนี่ย อะจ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 ะโอ้โห ตายง่ายนะ สู้โซนิกไม่ได้ ชิบป้าเอาลงไป เฮ้ยเดี๋ยวแม่งบินได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย พวกมึง พวกมึงอึดกันปะตัวนี้ตัวอะไรครับผม อ๋อ ตัวนี้เจอแล้วนะ ทิ้งไปแล้วผม อันนี้ Rainbow ครับผม แฮะ มีแค่นี้เหรอวะ โอ้โห กูละเพลีย โอ้โห อ้วกมาเป็นสายรุ้งเลยทีเดียว โอ้ my god หน้าตาน่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมไม่ได้เลยเนี่ย แม่งหน้าตาน่ากลัวชิบหาย กูเห็นดีหัวใจกูหยุดเต้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ Rainbow Creeper ครับผม อู้ ลอง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยแป๊บนึง but first อ๋อ but first let me eat the apple ทองอ๋อ บอกว่า but first ไงครับผมโอเคนะครับตอนนี้ให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งครับผม แล้วก็เอาทิ้งให้หมดนะฮะ มีตัวอื่นอีกป่ะครับ อันนี้ครับผม Rainbow Silver Fish ครับผม เอาทิ้งไปครับผมเอาทิ้งไปนะฮะอันนี้อะไร Low Face เจอแล้วผม Ghost เจอแล้วเอ้ย Ghost เจอแล้วครับผม Cube Smile เอ้ย Cube Slime ครับผม Slime Slime แสนน่ารักนะฮะอันนี้ Ender Ghast ยังไม่เคยเจอครับผม อันนี้ Ender Spider ไม่เคยเจอครับผมอันนี้ Ender Creeper ไม่เคยเจอครับผมอันนี้ Ender Silver ไม่เคยเจอครับผม นะฮะเรามาไล่ดูกันเลยอันนี้เจอ <laughs> อันนี้กูเจอแล้วนะโอเคนะครับผม อันนี้ Ender โอ้โหมึง กูเพลียแป๊บเป็น Ghast ด้วยครับผมตัวน้อยๆนะหน้าตาส้นตีนโอ้โหลงไปเลยลงไปเลยผมเกลียดมึงมากครับผม Ender Spider มึงก็ this is Spartan ลงไปครับผม โอ้ย Ender Creeper <laughs> ทำไมมึงหน้าส้นตีนนี้โอเคครับผมลงไปเลยนะอันนี้ก็ลงไปเลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมันมันชอนชัยกลับมาได้อะนะฮะ ไม่ใช่แล้วผม Ender Slime นะผมอันนี้ Ender Zombie ครับผม ก็คือถ้าเราต้องไปอีกโลกหนึ่งแน่นอนครับผม โอเคนะครับซึ่งเราได้ดูโลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้เราจะไป Ender World กันนะครับ fucking Ender World ครับผม Ender World ทำอะไรบ้างครับผมอย่างแรกเราต้องเสกอะไรมาครับ ทบทวนกันหน่อยนะฮะพบกับบทเรียน Kutcha CastingGame จุยเดี๋ยวนะ <laughs> กูเล่นบ้าเลยกูครับผมโอเคนะครับอยู่ไหนครับผมนี่นะครับเอามาต่อกันนะครับผมเป็นสามคูณสามนะฮะ God damn God damn it โอเคโอ้ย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 จะเอาหรือจะเอาชัวโอเคนะฮะให้รู้ว่าใครเป็นใครครับผม กูกู game mode หนึ่งจะสู้อะไรก็ได้ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะแต่ว่าเป็นความจริงนี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากได้ อะไรวะอยู่ไหนครับผมเฮ้ยมีโอริโอ <laughs> เดี๋ยวมึงโฆษณาให้เขาเลยดีกว่าครับผมมีชีสนะครับมีโดนัทครับผมแซนด์วิช toast แล้วก็เบอร์เกอร์ครับผมเอาอันนี้ ultimate apple <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา ultimate apple แตกต่างกับ ultimate แบบธรรมดายังไงวะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน Ender นะครับผมแล้วก็เอาดวงตา Ender มาครับผม Ender เพียนะครับผมกูเห็นแล้วก็เพียนะ นะครับล้อเล่นนะครับผมกูก็ <laughs> ผมพูดอะไรผิดๆแปลกๆไปก็ขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันอยู่ไหนครับผม หากผู้ใดเห็น กรุณากดหนึ่งโอ้ไม่ต้องครับผมเห็นแล้วนะฮะ โอเค นะ โอเคอ้าว you fucking idiot ทำไมมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ย หรือมันต้องไปที่โลกครับผม เฮ้ย เฮ้ย มันไปโลกหรือวะ เฮ้ย ชิบหายครับผมผมต้องไปโลกอะครับ ไม่เอานะนะ นะผมผมขี้เกียจนะคุณรู้ปะ กว่าผมจะหาอะไรมาได้อะ กว่าผมจะหาของได้แต่ละอย่างคุณรู้ไหมว่าผมต้องลงลงทุนแค่ไหนลงทุนไปล้วงของอือหือ มันลำบากคุณรู้ไหมเดี๋ยวตีตัวเย็นเอ้ยไม่ใช่ครับผมเราก็ทำอะไรกันนิดๆหน่อยๆกันบ้างก็พอนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแล้วกูพูดอะไรของกูว่าทำอะไรนิดๆหน่อยๆมันคืออะไรนะครับผมและท่านอาจจะงงนะผมซึ่งกูพูดมั่วนะฮะขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะครับแล้วกูมาเกิดตรงไหนครับผมอย่าจอฟ้านะอย่าจอฟ้านะจ๊ะขออวยพรแค่นี้ก็เป็นพอโอเคเฮ้ยอย่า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 โอเคครับผม ต่อไปครับผมก็ไปเอ็นเดอร์วอล อุ้ยนะครับผมมึงพูด <laughs> ขออภัยขออภัยครับผมโอเคมาครับผม โอเคนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าอีกโลกหนึ่งเขาเป็นยังไงกันนะฮะ เฮ้ย ninja creeper ครับผมผม <laughs> ผมเห็นละนะ ninja creeper ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยมันมันบินได้โอเคครับผมไปกันเลยดีกว่านะผม downloading terrain นะครับโอเคครับผมมาดูกัน ก็เท่าที่ฉันมีครับผมมีอยู่เท่านี้นะครับ หลังจากที่ลองสำรวจโครงสร้างดูก็ประมาณนี้นะครับผมมี Ender แล้วก็มี spider ครับผม Enderman นะตัว fucking Enderman อันนี้ก็มีหนอนชอนชัยมีซอมบี้นะ ก็เรียกได้ว่ามีแบบเกือบครบเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับเราจะมาปิดคลิปกันแค่นี้กันก่อนมี creeper ด้วยนะครับผมไม่ได้เลยอ้อ นะผมโอเคนะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ